สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นออฟฟิศในร้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครัวนะคะว่าการทำร้านจากเขาเรียกอะไรนะ จาก Vanilla Box เนี่ย ในครัวมันจะเป็นหัวใจสำคัญส่วนหนึ่ง แล้วเราจะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็น requirement ของ Health Department มันมีอะไรบ้างที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของในครัวเลยที่เราจะต้องมี ที่จะต้องทำให้มันถูกต้อง โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับร้านอาหารที่ใช้ Vanilla Box ในการสร้างร้านอาหารเลย แล้วก็สิ่งที่เราจะต้อง concern สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องการทำครัวจุดหลักๆ มีอะไรบ้าง อันนี้ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในครัว อันนี้เป็นครัวที่ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ 2 เดือนนะคะ นี่ก็อันนี้เป็นครัวของร้านชาบู แต่จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับครัวไทยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ hood สิ่งแรกเลยที่ตอนออกแบบครัว สิ่งที่สำคัญที่สุดในครัวเลยก็คือระบบ hood อันนี้นะคะ อันนี้คือตัวระบบ hood ยังไงก็คือทาง engineer เนี่ยเขาจะต้องมีการคำนวณนะคะเขาก็จะต้องมีการคำนวณ hood คำนวณระบบอากาศที่มันจะถูกนำมาหมุนเวียนในครัวนะคะ ก็อันนี้ตอนนี้เราเพิ่งเปิดตัว hood ไปนะคะ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ หมายความว่าเวลาเราทำอาหารใน line cooking ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงเตาทอดเตาผัดอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็จะดูดควันขึ้นไป ทีนี้การดูดควันขึ้นไปอ่ะ ถ้าเราไม่มีอากาศเข้ามาหมุนเวียน มันก็จะไปดูดอากาศเอาข้างนอกของ dining room เข้ามา ซึ่งมันก็จะดูด heat หรือแอร์ที่เราเปิดเอาไว้ ก็จะทำให้เปลืองพลังงาน ดังนั้นน่ะ ตัวของ hood มันก็จะมีเขาเรียกว่า make up air unit ที่มาด้วย ที่จะต้องมาเป็นเซตเดียวกับมัน ซึ่ง make up air unit ของเราตัวนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ ถ้าเรายืนอยู่ตรงใต้มันเราจะรู้สึกได้ว่ามีลมเป่าลงมา เพื่อจะย้อนให้ถูกดูดกลับขึ้นไปนะคะ มันก็จะลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็จะโดนย้อนกลับขึ้นไป พร้อมกับควันที่เราประกอบอาหารควันก็จะโดนดูดตามขึ้นไปด้วย อันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่เราต้อง consider ในการสร้าง hood ใหม่ของร้านอาหารนะคะทางเดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ เพราะเสียงมันดัง ทาง engineer เนี่ยเขาก็จะต้องคำนวณละว่า พื้นที่ในร้านเราอะมีมากแค่ไหน บวกกับ hood เราจะใช้ตัวใหญ่แค่ไหน ขนาดของ hood เขาจะนับเป็นฟุตนะคะ ความยาวเป็นฟุต ตัวนี้จะน่าจะอยู่ที่ประมาณ16 ฟุต ก็คือมันมีสอง part เห็นไหมคะ มันมี hood อยู่สองช่วงสองตอน ตรงนี้คือตอนแรก อันนี้เป็นตอนที่สอง ก็ตอนละ8ฟุต ก็จะกลายเป็น 16 ฟุต ทีนี้พอเขาคำนวณว่า 16 ฟุต มันจะต้องใช้มอเตอร์กี่แรงม้า มอเตอร์กี่แรงม้าดูดอากาศได้ เขาวัดหน่วยเป็นเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แล้วเขาก็ไปคำนวณเพื่อให้การแรงที่ดูดลมออก กับแรงที่ดูดลมเข้ามาหมุนเวียนเนี่ยให้มันสัมพันธ์กันนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณาในการติดตั้งสำหรับร้านอาหารที่สร้างมาจาก vanilla box นะคะตัวที่สองที่สำคัญจาก hood คือจริงๆมันก็สำคัญหลายๆส่วนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ไปทีละอย่าง อีกอันหนึ่งก็คือตัวถัดมาก็คือที่ล้างจาน ก็ที่ล้างจานจะมี 2 แบบ เขาจะมีแบบเป็น low temp กับ high temp ตัวนี้ของเราจะเป็นตัว low temp นะคะ ตัว high temp นี่มันจะเป็นการทำความสะอาดจาน การทำความสะอาดจานเนี่ย นอกจากขั้นตอนของการล้างด้วย detergent ล้างด้วยเขาเรียกอะไรนะ น้ำยาล้างจานแล้วอะมันจะมีขั้นตอนสุดท้ายเขาเรียกว่าการ sanitize high temp unit high temp เครื่องล้างจานที่เป็นระบบ high temp เขาจะ sanitize จานชามที่เราใส่เข้าไปในเครื่องขั้นตอนสุดท้ายด้วยอุณหภูมิ ด้วยความร้อนสูง แต่ของเรา unit low temp การ sanitize ขั้นตอนสุดท้ายที่ทำให้จานชามถูกฆ่าเชื้อโรคถูกฆ่าแบคทีเรียอะไรพวกนี้high temp ด้วยอุณหภูมิน้ำที่สูงจัดๆ ถ้าเป็น low temp ก็จะเป็นการ sanitize ด้วยสารเคมีนะคะ นี่ก็มันจะมี 3 ถังก็จะมี rinse มี detergent แล้วก็มี sanitize พอเป็น low unit เราจะ sanitize จานชามด้วย sanitize chemical ข้อแตกต่างระหว่าง low temp กับ high temp คือ high temp เนี่ยเราจะต้องมี hood เหนือตัวเครื่องล้างจาน เพราะว่าพอมันเป็น high temp มันใช้น้ำอุณหภูมิที่ร้อนจัดๆในการ pasteurize จานชามขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย มันก็จะมีควันออกมาเยอะมาก ซึ่งก็จะต้องมี hood เพื่อดูดควันพวกนั้นออกไป พอเป็น low temp unit ที่เราใช้สารเคมีในการ sanitize ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็เลยไม่จำเป็นต้องมี hood เพราะว่าน้ำจะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 120 ฟาเรนไฮต์ที่เป็นอุณหภูมิที่ทาง Health Department เขาควบคุมนะคะว่าความร้อนมันจะต้องอยู่ที่ระดับประมาณนั้น โอเค แล้วตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะต้อง connect กับตัวเครื่องล้างจานก็เรียกว่าเป็นนี่นะคะ เป็น grease removal หรือถังดักน้ำมันถังดัก grease เพราะว่าจานชามที่จากลูกค้าทานเสร็จมา มันก็จะมีคราบน้ำมันคราบของอะไรพวกนี้ค่ะ เวลาผ่านเครื่องล้างแล้วปุ๊บ น้ำมันจะถูกมาดักอยู่ตรงนี้ ณ สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นเครื่อง manual เครื่อง manual ก็คือเราจะต้องใช้คนในการมาตักหน้าน้ำมันออกที่มันลอยอยู่ในเครื่องนี้ ก่อนที่น้ำมันมันจะลอยอยู่ด้านบน แล้วส่วนน้ำเสียมันก็จะไหลออกท่อตรงนี้ออกไป สู่ drain ข้างนอกทีนี้ถ้าเป็นระบบ manual เนี่ย เราก็จะต้องมีพนักงานคอยเปิด เพื่อตักคราบน้ำมันออกเป็นประจำ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเหม็น แล้วก็น้ำมันมันก็อาจจะเข้าไปในระบบใหญ่ได้ แต่พอมาเป็นอย่างทุกวันนี้กฎหมายของรัฐเนี้ยเขากำหนดเลยว่าเราจะต้องใช้ระบบ automatic ระบบ automatic แปลว่าพอ grease มันถูกถ่ายลงมาเนี่ยใช่ไหมตัวเครื่องมันจะถูกเซตเอาไว้ให้ มันจะมีตัวใบพัด เป็นเหมือนกังหันที่คอยตักน้ำมันออกมา แล้วก็ใส่ลงมาในกล่องสีขาวตัวนี้นะคะน้ำมันมันจะถูกตักออกมาอัตโนมัติ ใส่กล่องสีขาวตัวนี้เราก็แค่เอากล่องน้ำมันตัวเนี้ยไปเททิ้ง ถ้ามันถึงในระดับที่เรารู้สึกว่าเราต้องเทมันแล้ว แต่สำหรับร้านเราเนี่ยเรา on top เข้าไปอีกก็คือว่าทุกๆอาทิตย์เราก็จะเปิดเครื่องออกมาแล้วเราก็จะทำความสะอาดข้างใน เพราะว่าเนาะมันบางทีเนี่ยไอ้ machine ที่มันตักน้ำมันออกมา บางทีมันไม่ได้สะอาด100%แล้วมันก็จะมีคราบมีอะไรอยู่ เราก็จะใช้วิธีทำความสะอาดเขาอาทิตย์ละครั้ง โอเค อันนี้เครื่องตัวนี้เครื่อง grease removal เนี่ย มันเป็น mandatory เลย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่จะต้อง connect กับเครื่องล้างจาน อันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่สองที่ใน line cooking ใน line ตรงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมีอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวทำอาหาร แล้วก็ล้างกระทะหรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีคราบน้ำมันที่ถูกทิ้ง ซึ่งมันก็จะมาผ่านเข้าตัวนี้อีกเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ Requirement อย่างต่ำๆละก็ต้องมี 2 ตัวก็คือ ตัวหนึ่งที่จะต้อง connect กับ line cooking แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะต้องมาติดกับเครื่องล้างจานนะคะ นอกเหนือจากเครื่องล้างจานแล้วว่า requirement อีกหนึ่งอันที่ Health Department เขาจะต้องให้เรามีในครัวก็คือ three bay sink เขาเรียก three bay sink ก็คืออ่างล้างจานสามหลุม การที่เราต้องมีอ่างล้างจานสามหลุมเนี่ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่แล้ว ไม่ว่าในร้านเราจะมีเครื่องล้างจาน หรือไม่มีก็ตามนะคะ เขา assume ว่าถ้าร้านเราไม่มีเครื่องล้างจาน เราจำเป็นจะต้องมีเครื่องเราจำเป็นจะต้องมีที่ล้างจานสามหลุม เป็นแบบ manual เอาไว้ มันก็จะมีช่องใส่น้ำช่องล้างอยู่ตรงกลาง แล้วก็ช่อง sanitize อยู่อีกมุมหนึ่งระบบการล้างแบบนี้ sanitize เขาก็จะเป็น sanitize เม็ดหรือเป็น sanitize solution ที่เป็นน้ำผสมลงไปเวลา health มาตรวจเราก็จะต้องมีการ set up น้ำแล้วก็ใส่สารเคมี ใส่detergent น้ำยาล้างจานลงไป แล้วก็ทดสอบความเข้มข้นให้เขาดู ดังนั้นร้านอาหารที่มีเครื่องล้างจานที่เป็นระบบ auto แบบนี้ ยังไงยังไงก็ต้องมี three bay sink ตัวนี้อยู่ดี เพราะว่าในกรณีที่เครื่องล้างจานเสีย เขาก็ assume ว่าเราจะต้องมาล้างจานตรงนี้ นึกออกไหมคะ ดังนั้นร้านอาหารทุกร้านในครัวจำเป็นจะต้องมีที่ล้างจานสามหลุม ส่วนเครื่องล้างจานจำเป็นหรือไม่จำเป็นแล้วแต่เรา แต่ตัวนี้ต้องมีแน่นอน โอเค ตัวถัดมาที่เป็น requirement เลย เขาก็จะเรียกว่าเป็น prep sink นะคะ prep sink ก็คือของเราตัวนี้เราไม่ได้เปิดไฟในครัว เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอออกไปเปิดไฟในครัวก่อน โอเค ตัวถัดไปเขาก็เรียกว่า prep sink นะคะ prep sink ก็เป็นซิงค์ล้างจานที่มี drain board อยู่ข้างๆ ตัวนี้เนี่ยเขาเอาไว้ assume ว่าเราจะต้องมีการล้างผักล้างหญ้าล้างเขาเรียกอะไร ส่วนผสม ingredient ของอาหารนะคะ อันนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็น prep sink พอ prep sink เสร็จปุ๊บ requirement อันถัดมาก็คือ hand sink hand sink ก็คือตัวนี้ ก็คือที่ล้างมือ ที่ล้างมือเนี่ยในครัวก็ที่แรกที่เขาจะให้เรามีเลยก็คือที่ที่ใกล้กับพนักงานเสิร์ฟเวลาเขาเข้ามา หรือเป็นใกล้ๆทางออกที่เวลาทุกคนเอาจานสกปรกเข้ามาหรือเข้ามาจากหลังจากเข้าห้องน้ำแต่เข้าห้องน้ำเขาก็ต้องล้างมือในห้องน้ำอยู่แล้ว ซึ่งมันจะต้องมีป้ายบอก ค่ะ แล้วมันก็จะต้องมีนี่ hand sink ทุกๆ hand sink จะต้องมี soap แล้วก็มีกระดาษล้าง no กระดาษเช็ดมือ เพื่อที่เขาเรียกอะไรนะมันเหมือนเป็นเซตที่ว่าจะต้องติดด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็น sanitize เม็ดที่เราบอก ตัวนี้เป็น sanitize เม็ดที่เอาไว้เหมือนกับว่ามีไว้กันผีแล้วค่ะ เวลา health มาตรวจเราก็ต้องเซตน้ำให้เขาดูว่าเรามีเม็ด sanitize ใช้สำหรับเซต three bay sink ที่ไว้ล้างจาน ในกรณีที่เครื่องล้างจานมันเสียนะคะ อันนี้เราก็มีเครื่องทำน้ำแข็งตัวน้อย ที่เราใช้ตัวน้อยเพราะว่าข้างล่างเรามีตัวใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เรามี walk in cooler เอาไว้เก็บของสดนะคะ อันนี้ก็เป็นห้อง walk in cooler เข้าไปข้างใน อันนี้เราไม่ได้เปิดไฟ แล้วเราก็มี freezer ตู้ freezer พวกนี้นะคะอ้อแล้วที่สำคัญอีก ถัดจากเครื่องล้างจาน สิ่งที่ Health Department เขาจะดูเขาก็เรียกว่า drain board ขอโทษค่ะ drain board drain board ก็คือเป็น shelf ที่จะต้องเป็น shelf โปร่ง มีรูระบาย เพื่อให้หลังจากที่ล้างจานเสร็จ มีที่เก็บ มีที่วางพวกจานชาม ให้มัน air dry ก็คือเราเครื่อง low temp เนี่ย มันจริงๆ เท่าที่เราประสบการณ์ของเราที่ผ่านมาบางวัสดุที่เราใช้จานชามตอนนี้จานชามข้างบนนี้มันจะเป็นเมลานินซะส่วนใหญ่ พอเมลานินที่มันออกจากเครื่อง แล้วผ่านการ sanitize ด้วย chemical เนี่ย มันจะออกมาแล้วมันจะไม่แห้ง100%แต่ว่าถ้าเป็นกระเบื้องหรือเป็น porcelain เนี่ย บางล็อตอ่ะมันจะแห้งออกมาเลย มันออกมาปุ๊บมันโดนอากาศแป๊บหนึ่งมันจะแห้ง ทีนี้ถ้ามันไม่แห้งปุ๊บเนี่ยเราต้องมี drain board ขอโทษค่ะทำไมชอบกระดกลิ้นผิด drain board ก็คือเป็นชั้นพวกนี้นะคะ ที่วางเพื่อให้มันแห้ง บนนี้ก็ต้องมีเหมือนกัน เวลาเราล้างอะไรเสร็จปุ๊บก็จะต้องมีที่คว่ำเพื่อให้มันแห้งนึกออกไหมคะ นี่ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง requirement ที่จะต้องมี ส่วนเราของเราทำเองก็คือที่แขวนเขียงเพื่อให้เวลาล้างอะไรเงี้ยน้ำมันก็หยด drip ลงมา ก็อันนี้ Health Department เขาเห็นแล้วเขาก็ชอบเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะดูว่าเรามีตู้เย็นที่เพียงพอไหม เขาก็ดูก่อนว่าเราขายอาหารประเภทไหน มีตู้เย็นที่เพียงพอในการเก็บรักษาเนื้อสัตว์ผักให้มันสดไหม แล้วก็เขาจะต้องเข้ามาเช็คอุณหภูมิของตู้เย็นทุกตู้ว่ามันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างนี้นะคะ อันนี้คือ 39 ฟาเรนไฮต์ที่นี่มันจะเป็นฟาเรนไฮต์อันนี้ 35 อุณหภูมิของตู้เย็นธรรมดา จะต้องอยู่ที่ประมาณ 32 ถึง 41 ต่ำกว่า 32 มันก็จะเป็น freezer ละ มันก็จะเป็นจุดแข็ง 32 มันคือ0ถ้าต่ำกว่า0มันก็จะทำให้มันก็จะกลายเป็น freezer ที่แข็ง ถ้าเกิน 41 เขาก็จะถือว่ามันเป็นอุณหภูมิที่ไม่เย็นพอ แล้วจะทำให้แบคทีเรียในอาหารน่ะโตขึ้นมาได้ ดังนั้นอุณหภูมิของตู้เย็น ถ้าเราไม่มีตัวดิจิตอลตัวนี้ เราจำเป็นจะต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ข้างในตัวนี้นะคะเนี่ยเป็นที่บอกว่าตู้เย็นเนี่ย เราจะต้องอยู่ไม่เกิน 41 อยู่ระหว่าง 32 ถึง 41 ถ้ามันต่ำกว่า 32 อ่ะ มันจะเป็นปัญหาของเราละ เพราะของทุกอย่างมันจะแข็ง แต่เราจะต้องไม่ให้เกิน 41 ถ้าเกิน 41 ของก็จะเริ่มเสียง่ายเสียเร็ว อันนี้นะคะ นี่ก็คือส่วนของตู้เย็น ส่วนของ freezer freezer ของเราจะมีหลายตัวหน่อย ส่วนของ freezer ที่เราเก็บของแช่แข็งนะคะนี่ freezer มันก็จะต้องต่ำกว่า 32 ก็คือ 0 องศาเพื่อให้มารักษาระดับความแข็งอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตู้ผักตู้อะไรต่างๆของเราที่เราเก็บ อันนี้ของก็จะโหลงเหลงหน่อยค่ะ เพราะเราปิดหลายวัน ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเราปิดหลายวันเราก็เริ่มเคลียร์ของออกนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น home อ๋อ no ไม่ใช่ home สิ เป็นครัว kitchen tour คร่าวๆนะคะโอ้แล้วเขาก็จะดูพวก storage ต่างๆ ด้วยว่าเรามีที่เก็บของพอไหม อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆที่เป็น requirement ของ Health Department นะคะ แล้วก็โอเค ถ้ามีอะไรในส่วนถัดไปแล้วเราก็จะพามาดูนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ